สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของตื่นมารวยนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับรูปแบบการลงทุนหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ทั้งติดตามภาวะตลาดหุ้นไทย และมีอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการชำระภาษีเสียภาษีนะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงกันดีนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบพร้อม ๆ กันนะคะ ในช่วงรวยลงทุนค่ะ อยู่กับเราตอนนี้นะคะ เป็นเจ้าของแฟนเพจแท็กปักหนอมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกูรูในด้านภาษีจากออมันนี่นะคะ พูดคุยกันกับคุณถนอมเกตเอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้อนรับนะคะหนึ่งในกูรูจากออมันนี่นะคะ
ครับผม
ซึ่งถือว่าเป็นที่รวบรวมนักวางแผนทางการเงินชื่อดังไว้มากมายนะคะ
ครับ
ทีนี้คุณถนอมเองเนี่ยทำเพจเกี่ยวกับภาษีนะคะ เริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงคะทำไมถึงทำเพจเกี่ยวกับภาษี เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันวุ่นวายซับซ้อนนะคะทำไมถึงได้มาอธิบายเล่าเรื่องได้ดีขนาดนี้คะ
ก็คือตอนแรกส่วนตัวของผมเนี่ยผมทำงานเกี่ยวกับด้านบัญชีด้านภาษีอยู่แล้วครับแล้วก็มีคำถามค่อนข้างเยอะว่าเอ๊ะจะวางแผนภาษียังไงจะทำอะไรยังไงครับก็
ค่ะ
ตอนแรกเราก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลส่งให้เขาพอเรารวบรวมไปรวบรวมมาเราพอเขียนบทความเป็นเขียนบล็อกเป็นเราก็ เขียน แล้วก็ส่งให้เขาดูแทนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ข้อมูลเยอะขึ้นแล้วก็
ค่ะ
พอมีคนมาค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับก็จะเจอบล็อกเรามากขึ้นมันก็เลยค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไป ตอนนี้มีเป็นบล็อกตรงไหนยังไงบ้าง Facebook เป็นยังไงคะ
มีเป็น ก็มีเขียนให้ allmoney.com ที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีบล็อกส่วนตัวชื่อว่า
ค่ะ
Tax บักหนอมครับแล้วก็มี
ค่ะ
Facebook Fanpage ก็ชื่อเดียวกันครับ Tax บักหนอมครับผม
ค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเสิร์ชได้เลยกดไลค์ได้เลย
ใช่ครับ ได้เลยครับผม
มีเรื่องเกี่ยวกับภาษีที่เป็นเคล็ดลับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะเป็นเรื่องที่เราต้องรู้
ครับ
นะคะทีนี้มาถึงการเสียภาษีในปีล่าสุดกันบ้างนะคะที่ต้องมีการยื่น
ปีนี้ ครับ
นะคะก็คือจะต้องเป็นรายได้ของปี 2559 แล้วก็ยื่นปีนี้
ครับ ใช่ปี59ยื่นปีนี้ครับผม
ค่ะใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงนี้รัฐบาลก็จะมีมาตรการอะไรลดหย่อนสลับไปสลับมานะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ครับผม อืม
ผู้ยื่นภาษีนะคะปีนี้เป็นยังไงคะ
อืม ปีนี้คือปี 60 ที่ต้องไปยื่น 61เนี่ยเปลี่ยนหลายเรื่องหลายตัวครับก็จะมีตั้งแต่ตัวค่าใช้จ่ายเปลี่ยนเดิมจากเดิมถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยครับหักได้
ค่ะ ค่ะ
40% ไม่เกิน 60,000 ก็จะกลายเป็น 50% ไม่เกิน 100,000 บาท
ค่ะ
อัพให้นะครับแล้วก็พวกค่าลดหย่อนส่วนตัวครับจาก 30,000 ก็เป็น 60,000 ครับหลักๆคร่าวๆประมาณนี้แต่ก็รายละเอียดตรงพวกนี้ก็จะมียิบย่อยอีกแล้วก็จะมีมาตรการใหม่ๆอย่างช่วงต้นปีก็จะมีเรื่องการช่วยน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
ก็หักได้ 1.5 เท่าแบบนี้ครับ ก็ต้องคอยติดตามครับคิดว่าปีนี้น่าจะมี
อ๋อ อะไรเยอะใช่ไหมคะ
หลายเยอะใช่ครับคิดว่าน่าจะมีออกมาหลายตัวครับ
ค่ะ ค่ะแล้วมาตรการที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะช่วยผู้เสียภาษียังไงได้บ้างคะ
ช่วยผู้เสียภาษีไงได้จริงช่วยคนที่อยู่ผมเข้าใจอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อความปลอดภัยช่วยคนที่อยู่ในระบบให้เสียภาษีได้ต่ำลง
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าเขาดึงดูดคนให้เข้าสู่ระบบมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็คือเข้าใจว่านโยบายเนี่ยอยากจะให้คนส่วนใหญ่เข้ามาเสียภาษีอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อคนเสียภาษีถูกต้องเยอะขึ้นก็จะเสียภาษีในอัตราที่น้อยลง
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่มีรายได้ก็ต้องเสียภาษีนะคะตามเกณฑ์ที่ทางสรรพากรมีการกำหนดเอาไว้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็ถ้ามันจะมี2กลุ่มก็คือตอนแรกรายได้เนี่ยถ้าไม่เกิน150,000เราจะได้ยินเพราะว่าถ้าไม่ถึง150,000ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการยื่นภาษีด้วยบางทีถ้ารายได้ไม่ต้องเสียภาษีแต่ถึงเกณฑ์ต้องยื่นก็ต้องยื่นด้วย
ค่ะ ก็ต้องยื่นด้วยเพราะว่าเขาจะได้มีฐานเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ
ว่าอย่างน้อยเราก็เป็นคนที่อยู่ในระบบนะ
ใช่เราแสดงตัวว่าเรามีรายได้อยู่ดีไม่งั้นถ้าเราไม่ยื่นเลยอยู่ดีวันดีคืนดีเรามีรายได้เยอะเรายื่นทีเขาอาจจะตกใจว่าอ้าวเราไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม เออเพราะฉะนั้นอาจจะโดนตรวจสอบย้อนหลังได้อีกนะเป็นความ
ครับผม ใช่อันนี้ก็เป็นความเสี่ยง
วุ่นวายในชีวิตอีกนะคะ
ครับผมใช่ฮะ
ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของการเตรียมตัวในการยื่นภาษีกันบ้างมี 5ข้อสำคัญที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะ
ครับ 5ข้อสำคัญนะครับก็ข้อแรกจริงๆแล้ว เป็นนโยบายที่กระตุ้นมาค่อนข้างเยอะมากคือเรื่องพร้อมเพย์ครับ
นั่นก็คือ พร้อมเพย์อ๋อ
ก็คือถ้าอยากได้คืนเร็วนะครับถ้าอยากได้คืนภาษีเร็วเนี่ยสมัครพร้อมเพย์น่าจะได้คืนเร็ว
จะเร็วกว่าใช่ไหมคะ
จะเร็วกว่าถ้าตามข่าวที่พูดมาแล้วก็ผมเท่ากับเช็คข่าวจากแฟนเพจหรือว่า
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ได้คืนเร็วจริงๆ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า สมัยนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีพร้อมเพย์เนี่ยจะได้คืนประมาณสัก
ถ้าเกิดเป็นยุคเป็นนโยบายนี้มาปั๊บเนี่ยถ้าคือขอคืนไปเช็คเนี่ยเห็นว่าจะประมาณ45วัน
เป็นเดือนป่ะคะ ก็เกือบ2 เดือนนะ
ขั้นต่ำใช่เดือนครึ่งของเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพร้อมเพย์นี่อาจจะเร็ว
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะได้คืนภายในวัน2วันเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เข้าสู่ระบบพร้อมเพย์มากขึ้น
อา ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะชำระภาษีต้องใส่ใจเรื่องนี้ด้วย
ครับ ใส่ใจเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าจริงๆคนก็กลัวค่อนข้างกลัวว่า เอ๊ะถ้าเข้าพร้อมเพย์แล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมเคยได้ยินมาก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องใหม่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดกลัวข้อมูลภาษีรั่วไหลจริงๆแล้ว
อา เป็นเรื่องใหม่
ถ้าพูดตามหลักกฎหมายสรรพากรมีอำนาจตรวจอยู่แล้วแม้ว่าคุณจะสมัครหรือไม่สมัครพร้อมเพย์ก็ตาม
อ๋อค่ะ
ครับผมอันนี้เรื่องแรกพร้อมเพย์น่าจะเร็วแล้วก็ได้คืนไว
เรื่องแรกนะคะ จะเหมือน ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตให้กับเรา
ใช่ครับแต่ว่าถ้าคนที่จ่ายภาษีบอกไม่อยากสมัครก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่
อืม ก็รอเช็คนานนิดนึง
ใช่ครับ
นะคะไม่รีบเกือบ 2 เดือนเกือบ2 เดือนนะคะ
ไม่รีบถ้าไม่รีบก็ไม่เป็นไรครับผมเกือบ2 เดือนครับ
ค่ะ
โอเคข้อต่อมาก็คือเช็คเรื่องเกี่ยวกับรายได้ครับว่าครบไหม
รายได้
เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าบอกว่ารายได้บางทีถ้าเกิดสำหรับปี59ที่ยื่น60เนี่ย
ค่ะ
30,000 บาทสำหรับกรณีเป็นรายได้อื่นต้องยื่นแล้วนะต่อปี
ต้องยื่นแล้วนะ
ต้องยื่นข้อมูลแล้วก็ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน 50,000 บาท
ค่ะ
อันนี้คือสำหรับคนโสดนะครับถ้าเป็นมีคู่ยื่นด้วยกันก็คูณ2เข้าไปเป็น
ค่ะ อืม
60,000 กับ 100,000 อันนี้เช็คก่อนว่ารายได้เราต้องยื่นภาษีไหมยื่นแล้วอีกข้อหนึ่งคือเช็คว่ายื่นครบหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารายได้พวกนี้บางทีเรา ถ้าเป็นยิ่งบางคนเป็นฟรีแลนซ์เงี้ยครับถูกหักภาษีที่จ่ายไว้
ค่ะ อ่า
แล้วไม่รู้ลืม
ไม่ได้ยื่น
ไม่ได้ยื่นแต่เนี้ยไอ้ข้อมูลที่ถูกหักพวกนี้ทางสรรพากรเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็พอเขามีข้อมูลเสร็จแล้วเราไม่ได้ยื่นเนี่ยมันก็ทำให้เราชักช้าละเขาก็ต้องมาตามว่าเอ๊ะแล้วรายได้ตรงส่วนนี้หายไปไหนล่ะทำไมคุณไม่มายื่นอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้ล่ะ ค่ะ คือเพราะฉะนั้นนี่ต้องดูด้วยว่ารายได้มาจากกี่ทางบ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องจัดสรรให้สรรพากรเนี่ยเขารู้หน่อยนะคะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอันนึงคือจริงๆแล้วมันมีรายได้ที่ไม่ถูกหักภาษีไว้
คือ
ก็พวกรายได้ทั่วไปบางทีเราทำงานได้เงินมาเขาไม่ได้หักภาษีเราไว้
ค่ะ
หลายคนชอบถามว่าต้องยื่นไหมใช่จริงๆมันถ้ากฎหมายเป๊ะๆต้องยื่นครับ
ต้องยื่น นั่นน่ะสิ ถ้ากฎหมายเป๊ะๆต้องยื่น
เป๊ะๆต้องยื่นแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่ามันถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับก็คือถ้าไม่ยื่นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของตัวเองแต่ถ้ายื่นก็ดีใช้คำนี้แล้วกันครับอันนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ะ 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 อืม ก็คือถ้าแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อนก็ยื่น
ถ้าเป็นคนดีปลอดภัยไว้ก่อนยื่นให้ครบดีสุดครับผม
ค่ะนะคะ
โอเคข้อต่อมาฮะก็อีกข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเอกสารละ
ค่ะ
เอกสารมันก็จะมีเอกสารอยู่3ส่วนส่วนที่เป็นเอกสารรายได้คือหลักฐานการหักหน้าที่จ่าย
ค่ะ
ถ้ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็จะได้ใบ50ทวิที่ได้ตอนทุกประมาณเดือน
สิ้นปีประมาณต้นปี
ต้นเดือนต้นปีเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้
ค่ะ อันนั้นคือเอกสารที่หนึ่งสำคัญ
ก็เอกสารที่หนึ่งที่ต้องยื่นหรือว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็ไอ้หักหน้าที่จ่ายที่เมื่อกี้พูดไป
ที่เป็นใบย่อยๆเก็บมาให้หมด
ย่อยๆก็เก็บมาให้หมดใช่ครับอันนี้คือเอกสารหลักฐานที่ต้องมีแล้วก็ถ้าบางคนรายได้บางประเภทอย่างเช่นทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายให้เลือกหักเหมาก็คือหักเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่กฎหมายกำหนดเลยกับกฎหมายให้เลือกหักตามจริง
ค่ะ
ถ้าจะหักตามค่าใช้จ่ายจริงก็ต้องเก็บหลักฐานการหักค่าใช้จ่ายด้วยอันนี้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเรื่องค่าลดหย่อนครับ
ค่ะ
ซื้อ LTF RMF ประกันดอกเบี้ยบ้านหลักฐานต่างๆพวกนี้ต้องครบ
ควรจะต้องซื้อให้เต็มแม็กไหมคะ
ควรจะซื้อให้เต็มแม็กไหมจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อแบบสมมุติรายได้ทั้งปีล้านหนึ่งซื้อ150,000เป๊ะเลยเนี่ยผมก็ว่าบางทีมันอาจจะ มากไปแต่ถ้าเกิดกระแสเงินสดหมายว่า cash flow เราดีซื้อได้นะครับดีเลยแต่ว่าบางทีอาจจะต้องเผื่อไว้นิดนึง
ค่ะ อา
เผื่อว่าจำเป็นแล้วก็ดูความเหมาะสมของเราด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากแนะนำว่าจริงๆซื้อ RMF มากขึ้นก็ดีเหมือนกัน
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเป็นเงินเก็บสำหรับเกษียณมันสอดคล้องกับปัญหาสภาวะการเงินของคนในยุคปัจจุบันที่ไม่มีเงินเกษียณนะครับส่วนใหญ่เราสนใจ
ค่ะ เพราะว่า
LTF
เพราะว่ามันไม่กี่ปีเราก็สามารถถอนได้อะไรแบบนี้
ใช่แต่จริงๆแล้วถ้า RMF เนี่ยมันเก็บไปจนถึงเราไม่มีงานไม่มีเงินตรงนั้นมันจะมีเงินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่
อืม ค่ะ
ก็ถ้าแนะนำอยากแนะนำตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีวินัยด้วยนะเพราะว่าก็ต้องซื้อเรื่อยๆจริงจังเลยนะ
ใช่มันเป็นการสร้างวินัยแบบวินัยถาวรจริงจังมากใช่ครับโอเค
ค่ะ <laughs> ก็ถ้าใครมีกำลังจริงก็ซื้อทั้งสองก็ได้
ก็ดีเลยใช่ครับถูกครับเนาะ
LTF กับ RMF นะคะก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็ข้อต่อมาเป็นเรื่องรายการพิเศษที่จะช่วยประหยัดภาษีได้มันจะมีเรื่องของ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
Final Tax ถ้าใครเคยได้ยินอย่างเช่นเงินปันผล
ค่ะ อ๋
ของกองทุนรวมจะถูกหัก
อ
10% ไว้แล้วเงินดอกเบี้ยถูกหักไว้ 15% แล้วเอา2ตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นเงินปันผลกองทุนรวมถูกหัก
ค่ะ
10% ไว้แล้วหรือดอกเบี้ยถูกหัก 15% ไว้แล้วเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่า เฮ้ยฐานภาษีเราอะเสียอัตราเท่าไหร่5 ถึง 35ถ้าเกิดเสียเกินฐานที่เขาหักไว้แล้วอย่างเช่นถ้ามีเงินปันผลจากกองทุนแต่ว่า
ค่ะ
เราเสียภาษีในฐาน 15% มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลือก Final Tax ไปเลยก็คือให้ เขาหักภาษีเราไม่ต้องเอามารวมคำนวณได้กฎหมายให้แต่ว่าบางทีถ้าเกิดเสียไม่ถึงเสียแค่
อ๋อค่ะ
5% เอามารวมคำนวณเราก็ได้ภาษีคืนใช่ครับ
คืนส่วนต่างตรงนั้นไปก็เอา15ไปลบ5ประมาณนี้นะคะอ๋อ
ใช่ฮะ ใช่ครับประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็น ของหุ้นเงินปันผลจากหุ้นในตลาดหลักทรัพย์หรือหุ้นของบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากแนะนำว่าให้เอาลองมารวมคำนวณก่อน
อืม
เพราะมันมีเรื่องเครดิตภาษีเงินปันผลอาจจะได้คืน
อาจจะได้คืน
อาจจะได้คืนคือยังไงแนะนำให้ลงมากรอกก่อน
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียเพิ่มเติม
ใช่ครับคือเราก็กรอกก่อนได้คือบางคนเขาไม่กล้ากรอกในระบบสรรพากรแบบ
กลัวไปหมดอะไรแบบนี้
พิมพ์ไปแล้วเขาจะรู้ไหมคือเขาจะไม่รู้จนกว่าคุณจะกดส่งนะครับก็ลองเอามายื่นดูคำนวณดูก็ได้แล้วก็
<laughs> เอ อๆๆ ค่ะ
ถ้าเกิดมันเสียเยอะขึ้นก็เอาออก
ค่ะ
ครับอันนี้อีกส่วนนี้สองส่วนนี้ที่อยากแนะนำไว้นะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ข้อสุดท้าย น่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องอื่นๆละ
ค่ะ
บางคนบอกว่าไม่สมัครพร้อมเพย์อยากได้คืนเป็นเช็ค
อืม
ผมเคยเจอคนมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมาก
ค่ะ
เวลายื่นภาษีที่อยู่ที่รับเช็ค ไม่ได้เช็คไว้ไม่ได้เตรียมไว้
อืม อยู่ที่ไหนก็
ไปใช้ที่มันจะมีข้อมูลขึ้นมาว่าที่อยู่เราอยู่ที่ไหนซึ่งไม่ได้ตรวจบางทีเป็นข้อมูลตามทะเบียนบ้านหรือเป็นข้อมูลตามที่อยู่เก่า
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปเลย
หายไปเลยเมื่อไหร่จะได้สักทีก็ไม่ได้สักที
เช็คหาย ใช่พอไปเช็คในระบบสรรพากรอ้าวคืนเช็คแล้ว
อ้าว
แล้วไปไหนล่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก็ต้องเช็คพวกนี้ให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่เราต้องมีทั้งหลายแหละที่อยู่ไปแล้วใช่ไหมครับเรื่องอื่นๆเรื่องแบบรายละเอียดต่างๆพวกนี้ก็เก็บให้ครบมันก็จะมีประโยชน์กับเรามากกว่า
ค่ะ ค่ะ
หลักๆคือ5ข้อนี้ครับ
5ข้อหลักๆนะคะแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ต้องอัปเดตตลอดเวลาเพราะเห็นว่ารัฐบาลก็จะมีมาตรการนู่นนี่นั่นออกมายังไงดีคะเราจะต้อง
จริงๆติดตามข่าวสารเรื่องภาษีไว้เรื่อยๆจะค่อนข้างดีกว่าครับ
ค่ะ ดีกว่าใช่ไหมคะ
คือแนะนำว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ นโยบายอะไรพวกนี้ออกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็พอมันมีออกเยอะปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่า ถ้าเราไม่รู้เราจะช้า
เราก็จะเสียสิทธิ์
เสียสิทธิ์แล้วก็เราก็จะเลือกทางเลือกได้ช้าขึ้นแล้วอนาคตมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นอยากแนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะครับติดตามข่าวสารเรื่องภาษีเรื่องอะไรเงี้ยก็คอยอัปเดตเป็นระยะจะดูในเว็บไซต์กรมสรรพากรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือจะตามในเพจผมก็ได้แล้วแต่ครับก็จะมีข่าวสารพวกนี้มาเรื่อยๆ
ค่ะ เพจอะไรนะคะ
แท็กบักหนอมครับ
สะกดนิดนึงนะคะ
TAXBUGNOMS ครับ
ค่ะมีที่มาที่ไปยังไงคะชื่อเพจ
มีที่มาที่ไปไม่ได้มีที่มาที่ไปยังไงเลยครับคือตอนแรกทำเล่นๆแล้วก็สนุกๆแล้วพอมันโตมาสักระยะหนึ่งก็เปลี่ยนชื่อไม่ได้ละก็เลยต้องยึดชื่อนี้ไปแล้วก็กลัวเปลี่ยนแล้วคนลืมด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ว่าก็ได้รับความนิยมเพราะว่าเวลาพอคิดเรื่องภาษีอยากจะรู้เรื่องภาษีก็
ครับผม ก็
search Google ก็เจอเลย
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีที่คนให้ความสนใจด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ เรื่องภาษีเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจไหมคะ
ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมากนะครับ
ค่ะ
หลายคนตอนแรกไม่ใส่ใจเพราะว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันยังไม่เสียภาษี
อืม
ฉันยังไม่ต้องรู้ก็ได้นี่หรือวันนี้ฉันเสียแค่ไม่กี่พันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตคนนะครับมันไม่ได้จบแค่ว่า
ไม่ต้องรู้ ค่ะ
วันนี้ฉันจะเสียไม่กี่พันไปจน 40-50 จนอายุใช่ไหมครับมันก็ต้องเสียเยอะขึ้นเรื่อยๆที่รู้ก่อนก็ประหยัดได้ก่อนบางคนอาจจะแบบทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานประจำอยู่กระโดดไปทำธุรกิจ
ค่ะ
พอกระโดดทำธุรกิจเสร็จ ไม่รู้เรื่องภาษีเลย
เออ
ทำใครให้ทำอะไรทำหมดเลยพอมารู้อีกทีอ้าวสรรพากรมาตรวจมารู้อีกทีอ้าวมีปัญหานู่นนั่นนี่เสียค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเดิมเงี้ยครับรู้ไว้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องลงทุน
ค่ะ
แล้วทำไงให้เงินงอกเงยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเงินจะงอกเงยอีกทางนึงคือค่าใช้จ่ายพวกนี้มันลดลงได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นเรื่องภาษีเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ที่จะต้องยื่นแบบภาษีแล้วก็ต้องยื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมตัวในการยื่นภาษีให้กับเรานะคะคุณถนอมค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ติดตามกูรูจากออมันนี่ได้เรื่อยๆนะคะในรายการของเราค่ะจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารทางการเงินนะคะช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะกลับมาติดตามในช่วงรวยกับหุ้นค่ะ